สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เงินไม่พอใช้จะอดตายแล้วหนอ ประหยัดทุกบาททุกสตังค์แต่เงินก็ยังไม่ยักกะพอ ข้าวสารไม่มีกรอกหม้อชะข้าวสารไม่มีกรอกหม้อ ท้อใจเพราะไม่มีเงิน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นลม ความหิวท้าถมจนแทบหมดแรงเดิน ขึ้นชื่อมนุษย์เงินเดือน สาวๆอิดเอือนเขาทำเป็นเมิน งานไหนไม่มีใครเชิญชะงานไหนไม่มีใครเชิญ หมดเงินใส่ซองช่วยงาน ทอดไข่กินกับข้าวเหนียวเอ้ยเคี้ยวกลืนก็อิ่มได้นะ อยากไปกินหมูกระทะย่างปลาซาบะดื่มด่ำช่ำหวาน มีเด็กเสิร์ฟบริการ รับประทานกับสาวสวยสวย ความจริงช่างโหดร้ายผมจนแทบตายไม่มีทางร่ำรวย ขนาดขอบัตรคนจนก็ยังไม่ได้รัฐไทยไม่ช่วย ตกแบบสำรวจเพราะสวยชะตกแบบสำรวจเพราะสวย สิ้นเดือนเลยเหมือนสิ้นใจ